สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็หายหน้าหายตาไปนานเนื่องจากไม่รู้จะ <laughs> หากินกับอะไรอ่ะก็ ไม่ได้เปิดการ์ดมาเลยนะครับหลังจากได้ S40 แล้วก็ เก็บมาเรื่อยๆจนถึงแพทใหม่มานะครับเป็นสีจักรพรรดิตัวใหม่นะริโป้ ก็ รู้กันอยู่นะครับถ้าเราเปิดมาหน้าเลดอัศวินเนี่ยก็คือผมจะมาเปิดการ์ดเนาะ ซึ่งแผ่นใหม่ตอนนี้มีเลดอยู่4ตัว <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมอันนี้มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตานะครับไปเราไปเปิดกันจริงๆเลยดีกว่า นะครับ ก็ผมจะเปิดแค่3แพ็คนะครับเนื่องจากว่าช่องมีไม่พอนะมีอยู่แค่นี้เท่านั้นนะครับก็ ลุยเลย ขอผสมก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนการ์ดก็เปิด3แพ็คแน่นอน ผสม แวบ แมว ยูรี่เหรอ ต่อไปเป็น4ดาวนะครับ <laughs> มีนิดเดียวเองครับจริงๆก็ อยากจะเก็บไว้เยอะๆก่อนนะแต่ว่าช่องมันเต็มด้วยแล้วก็ อยากจะเปิดอยากจะแบบ ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วเนาะ จัดไป5ดาว หรือว่าเพลงมันซอฟต์เกินไปวะ ลองเปลี่ยนเพลงเพื่อแบบว่า ไอ้นี่ดูไหม เอ๊ะ แม่ เลยต่อเลยครับ เข้ากับบรรยากาศมากครับ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้ผมได้ไปแล้วป่ะผมไม่ทันสังเกตนะรู้แต่ว่ามันไม่ใช่เอา2จองเวทผสมกันเลย เอ๊ะทำไม UE มันมาบ่อยอย่าง ลีน่าจะตกกระป๋องแล้วว่า เพลงนี่แบบ กินใจ กินที่ร้อนไหม ชันเซลเลอร์โอ้โห ไม่มี มันยังไม่มีตัวเลดออกมาเลยนะครับ เมียผสมไป โอ้โห เยี่ยม เอ๊ะทำไมวันนี้เป็นอะไรวะ <laughs> เดี๋ยว what โอ้ หรือว่าเปิดเพลงอย่างนี้แล้วมันเลยเป็นอย่างนี้วะ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็น5ดาวไป6นะ จริงๆผมมีอยู่2คู่แหละ แต่ว่าผมผสมแค่คู่เดียวนะ เดี๋ยวก็จะเก็บไว้ไอ้นี่ ไว้รอ quest เดือนหน้านะครับ โซอี โอ้เบลิก้าต้องมาคู่กับแรคคูนเกี่ยวกันไหม เอ้ยลุ้นจริงๆเลย ตัวอะไรวะ <laughs> โอ้เบนมา เดี๋ยวกลับยังไงเนี่ย เอ้ยกวนอู โอ้นี่ครับกวนอูครับกวนอูครับกวนอู โอ้กวนอูขยับเลยโอ้ ก็ถือว่าเป็นตัวที่อยากได้ตัวหนึ่งนะครับผม เอ้ยเดี๋ยวอ้าวร้อนแล้วโอเค ถือว่าตัวผสมหมดไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ เปิดการ์ดนะครับ quest ไล่เซตว่ะ รับเงินไป เปิดการ์ดเหรอ ผมมีอยู่เท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บ มันจะได้มาอีก33ตัวกลายเป็น64โอ้โห อะไรจะพอดีขนาดนั้น เหมือนเตรียมมา เพิ่ง โอเค250แพ็คแรกครับ เราจะเปิด อ้าว โอ้โห เมาส์มันเร็วไปเนี่ย เรา เอ๊ะ ไม่คุ้นอ่ะ โอ้โห คุ้นแล้ว มันคือเนียในร่าง อะไรอ่ะ <laughs> ในคอร์สเอสกิโม เปลี่ยนเพลงได้ไหม ผมเปลี่ยนเป็นกลับเถอะกลับเปลี่ยนเพลงกลับเถอะ นะ ตอนนี้ติดเกมนี้อยู่ <laughs> คลิปเลยหายไป จริงๆอยากจะอัดคลิปด้วยนะ เกมเนี้ย Stardew Valley แต่แบบอ่านภาษาไม่ออกไง ก็ไม่รู้จะเล่นแล้วแบบจะอัดยังไงให้คนอื่นรู้กันนะ ก็เลยแบบว่า เฮ้ยทัดมืดมาครับ มังกรกูว่าแล้วเห็นหนวด <laughs> โอ้ อะไรเนี่ย โปหลงไปหลง โอ้เห็นลงหลงไม่ว่าจูล่งนะครับเบลิก้า ช่างไม่มีลุ้นอะไรครับ ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โห ปกติครั้งสุดท้ายดีไรแม่งอ๋อนึกว่ามันจะมาตัวเดียวคราวนี้เปิดดันซ้ายนิดๆตัวอะไรเนี่ย สับประหลาดแง่เลยโอ้ย สรุปเราลุ้นทานเนี่ยแหละเอ้ยธาตุไฟตัวอะไรวะ สรุปพังครับ โอเค <laughs> ก็ได้กวนอูมาตัวหนึ่งนะ ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวไว้รูบี้ยังมีนะครับ แต่ว่าอัศวินหมดแล้ว ก็ ถ้าอยากอัดเมื่อไหร่ก็จะอัดมาให้ดูกันอีกนะครับ ว่าผมจะพังอีกแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปปั้นกวนอูก่อน บ๊ายบาย